สวัสดีค่ะ เช้าเช้าที่บ้านสวนค่ะ เมื่อคืนฝนตกมาปรอยๆค่ะ พอชุ่มฉ่ำต้นไม้บ้าง นี่ค่ะ ไม่ต้องรดน้ำกล้วยค่ะวันนี้ <laughs> มาวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดี นี่ไม่มาเลยอะไรเงี้ย เมื่อคืนมานิดนึงก็ค่อยยังชั่วหน่อย สงสารต้นไม้ ได้มาแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ ปรอยๆ ชื่นฉ่ำเลยค่ะ ตอนนี้ล่องไส้ไก่ของเราก็น้ำก็มี ตอนนี้ที่นาก็หว่านข้าวไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็กล้วยเราสวยค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยค่ะ โอเคเลยค่ะ ดีใจมากค่ะ วันนี้ฝนตกนิดนึงก็ยังดี เพราะว่าเขาไม่ตกมาหลายงวดเลยค่ะ เขาก็เลยชื่นใจไปหน่อยนึง โอเคเลยค่ะ ได้แค่นี้ก็ยังดี <laughs> เขียว เริ่มเขียวแล้วค่ะ กล้วยหอม หญ้าแฝกก็ขึ้นเต็มเลยค่ะ กำจัดยากมากเลย กล้วยเราก็โอเคอยู่ค่ะ เมื่อวานมาปลูกฟักทอง ปลูกถั่วแถวนี้ไว้ค่ะ ให้เขาขึ้น ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า เม็ดเก็บไว้นานนี่ค่ะ ตามหลุมขุดหลุมแล้วก็ใส่วางลงเลย ภาพโดยรวมก็ยังโอเคอยู่ค่ะ เริ่มเขียวแล้วค่ะ <laughs> นาก็หว่านข้าว เล่นอะไรกัน หว่านข้าวแล้วนะลูก มะพร้าวก็โอเคค่ะที่ลงไว้ โอเคทุกต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ แถบนี้ทั้งแถบ เดี๋ยวที่เราเพาะไว้ก็เดี๋ยวค่อยๆเอามาลงให้เขายาวสักศอกหนึ่งก่อนแล้วค่อยเอามาลง ตอนนี้ยังเล็กอยู่กลัวเขาไม่รอด มุ่งนาเพียบเลยค่ะ เนี่ย